สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ สายซิ่งสายสปอร์ตต้องไม่พลาดคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว Honda Jazz ค่ะ ได้เป็นตัว Jazz GK เลย เป็นตัว 1.5 นะคะ รุ่นตัว V มาในรุ่นของตัวปี 2017 เป็นตัวรถบ้านมือเดียว รถสวยไมล์น้อยไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ และวันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวราคาสุดพิเศษเลย ราคาหน้าป้ายนะคะ 378,000 บาทไม่ต้องเอาไป EP นี้วิดีโอนี้คุณพี่ขาลดให้ 20,000 บาทเลยนะ เหลือแค่ 358,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจเป็นกรณีฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญาเลย ใครสนใจพี่ๆขาสามารถยกหูสายตรงมาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้ ที่ 0635064777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line @Official จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครหาแจ๊สนะคะ รถสวยๆ สภาพดีๆไมล์น้อยๆ คันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลย คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์รหัสตัว GK แล้วคุณพี่ขาสวยมากๆนะ ไมล์ก็น้อยด้วย บอดี้ตัวรถเป็นตัวสีดำนะคะ ไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์นะคะ ทีมช่างของเกตเนี่ยมีการตรวจเช็คแล้วก็ recheck ให้แล้วนะคะ เรียบร้อยเลย คันนี้พี่ๆขาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าตัดต่อย้อมแมวหรือว่าในส่วนของตัวการติดตั้งแก๊สมาก่อนไม่มีอย่างแน่นอน ของเกตระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรค่ะ ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สมาก่อนค่ะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยแรงขนาดกำลังดีพอตัวเลยคุณพี่ขาแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงมากๆ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ เฉลี่ยรวมๆนะอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ได้เป็นตัวเบนซินนะคะบล็อก4สูบ มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ ABS แล้วเรียบร้อยนะคะ สีแต้มเดิมๆโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะ แล้วก็ในส่วนตัวน็อตฝากระโปรง คันนี้ไม่มีการไขการสาดสีใดๆค่ะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกทุกอย่างก็อยู่ครบเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ สีเสมอสวยแบบรอบคันนะคะ ไฟหน้าหรือว่าไฟท้ายต่างๆเนี่ยก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ได้เป็นตัวกรอบโคมไฟเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดค่ะ อย่างกับตัวล้อคันนี้ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ มีความแข็งแรงแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น 195/60 R15 ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวภายในคันนี้ได้เป็นตัวภายในโทนสีดำเบาะแถว2ค่ะสามารถพับลงไปได้นะคะ มีพื้นที่เนี่ยเก็บของเก็บสัมภาระเยอะมากๆค่ะ ในส่วนตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเสาบีลูกค้าขาจะมีการติดตั้งแผ่นเพจนะคะ ไม่มีการตอกหมุดเพจใหม่แน่นอน ได้ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูรอยเป็นอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะ ซีลซอกหรือว่าหัวน็อตด้านข้างประตูนะคะคันนี้ก็ไม่มีการไข ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆขาสำหรับตัวภายในกันบ้าง ภายในคือใหญ่มากนะกว้างมากๆเลย ระหว่างศีรษะเกตเนี่ยเหลือประมาณคืบมือกว่าๆ1คืบมือ1กำปั้นได้ค่ะ ตัวเบาะนะคะได้เป็นตัวเบาะโทนสีดำลูกค้าคันนี้ใช้เป็นตัวรถแบบว่ามีความคล่องตัวสูงก็ได้ หรือว่าใช้เป็นตัวรถครอบครัวขนาดเล็กก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มีตัวล็อกคาร์ซีทให้ด้วยด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ได้เป็นตัวภายในเบาะหนังเนาะราคาวันนี้ค่ะ ราคาหน้าป้าย 378 ไม่ต้องเอาไป เอาไปแค่ 358,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์ได้อย่างที่เกดแจ้งเลย คันนี้ไมล์แค่ 87,400 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกระบบ safety คือก็มีครบถ้วนนะพี่ๆนะแอร์แบ็กนะคะมีมาให้คู่หน้า เครื่องเล่นนะคะ ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆโรงงานตัวนี้บลูทูธได้นะคะ รับสายวางสายได้ AUX USB มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แอร์ดีไซน์วงกลมเป็นมือหมุนแบบนี้นะคะคุณพี่ขาร่องรอยการใช้งานน้อยมาก เกียร์ก็เป็นเกียร์ระบบออโต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้แล้วลูกค้าบอกเลยว่าระบบ safety ดี แล้วก็ค่างวดถูกด้วยนะ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง รุ่นนี้พี่ๆขาได้เป็นตัวรุ่นแฮชแบ็กแบบ 5 ประตูนะคะ กระจกด้านหลังของเขาเนี่ยได้เป็นตัวกระจกไล่ฝ้าด้วย แล้วก็ทั้งคันเลยนะคะ ได้เป็นตัวกระจกเดิมจากโรงงาน Honda ด้านล่างสุดนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กระยะถอยหลัง อันนี้ติดตั้งมาจากเดิมโรงงานให้ 2.2 ตำแหน่งค่ะสำหรับตัวภายในกันบ้างนะคะ ตัวเบาะเวลาพับไปลูกค้าขาเขาจะพับแยกแบบ 60-40 แบบนี้นะ จะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเยอะเลยนะคะ ถาดท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ไปจ่ายตลาดก็ไม่ต้องกลัวรถเปื้อนใดๆนะ อุปกรณ์ติดรถทุกอย่างอยู่ครบนะคะบล็อกถอดล้อแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะ หัวน็อตฝาท้ายคันนี้ก็ไม่มีการขายใดๆเช่นเดียวกัน รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ รับประกันประวัติรถยนต์ของเกตระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนเลย ถ้าเกิดตรวจพบเจอนะว่ารถของเรานะคะ มีการเกิดอุบัติเหตุตัดต่อย้อมแมว หรือว่าติดตั้งถังแก๊สมาก่อนเนี่ยเกตรับซื้อคืนนะเต็มจำนวนไม่หักค่าเสื่อมสภาพใดๆค่ะ มาเรามาดูฝั่งขวามือกันบ้าง ฝั่งนี้จะมีการติดตั้งนะคะพวกสติกเกอร์บอกลมยางให้ตรงนี้ไม่มีละอองสีพ่นทับให้ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูหรือว่าล้อเม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะ และคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตู ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็สามารถปรับมุมมองนะคะ ที่เป็นแบบไฟฟ้าได้กันอีกด้วยค่ะ body ตัวรถสวยๆแบบนี้เลขไมล์น้อยๆแบบนี้ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ จากราคาหน้าป้าย 378 เอาไปแค่ 358,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยกหูสายตรงมาหาเกตได้นะคะ ตาม contact ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ